Over Top Up เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Frank Rijkaard นะฮะ Rijkaard เป็นกลางรับที่ดีนะ นะครับผม แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันทีมชาติเนี่ย จะเป็นกองหลัง แล้วก็คนละสไตล์เลยนะฮะ Rijkaard โอเค ตัวล่าสุดนะครับผมนะลงทีมรวมบูท ใส่บูทเอ่อ เดี๋ยวนะ ใส่บูทตัวนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตัวไหนวะ อ่า ไม่ใช่กดผิด ตัว ตัวนี้ โอเค นะครับผม ขึ้นร้อยห้าเหมือนกันนะ ขึ้นร้อยห้าเหมือนกัน มา เทียบค่าพลังนะครับผม ถ้าเทียบก็ เอาตำแหน่งเดียวกันก่อน แล้วก็สไตล์เดียวกัน ก็คือกองหลังนะฮะ ไปนะร้อยสี่กับร้อยหนึ่ง ถ้าดูเรื่องเกมรับ โอ้โห กินขาด โอ้โหล่าสุดกินขาดเลยนะครับผม stamina แข็งแกร่งนะฮะ เกมรับทั้งหมดได้ความเร็วอีก ตัวเก่าก็จะได้ พวก อ่า ครองบอล จ่ายบอล จบสกอร์ พลังการยิงพวกนี้นะ ถ้าเป็นพวกพวกนี้ออกออกแนวกลางรับซะมากกว่า นะครับผม อืม มา มาดูกับเทียบ เทียบกับพวกกลางรับอันชอแมนนะเวอร์ชันนี้ เอ ซี มิลาน มีบูทร้อยสามกับร้อยสี่แน่นอนว่ากลางรับเนี่ยจะได้จ่ายบอลที่ดีกว่า ครองบอลที่ดีกว่า ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเกมรับจริงๆเนี่ย ตัวล่าสุดดีกว่านะ ถ้ายืนหลังนะ ล่าสุดดีกว่าเยอะนะครับผม อืม ทั้งแข็งแกร่งทั้งเกมรับนะ ถ้าเป็นกลางรับก็ต้องเป็นตัวของ เอ ซี อันนี้ อันนี้ต้องต้องแบ่งเลยว่ะนะ ถ้ายืนกลางรับเนี่ย เอ ซี จะดีกว่า ถ้ายืนกองหลังตัวล่าสุดจะดีกว่านะครับผม โอเค โอเค ตัว Big Time ตัว Big Time เหรอร้อยสองเนี่ย อือหือ ถ้ากลางรับจริงๆต้องเป็นต้องต้องเป็นตัวที่เป็นตำแหน่งกลางรับเลยนะครับผม เพราะว่า stat เนี่ยมันไปทางกลางรับ แต่ถ้าเป็นกองหลังก็คือตัวล่าสุดแบบค่อนข้างเด่นเรื่องเรื่องเรื่องกองหลังไปเลยอะนะเพราะ stat มันคนละทางกันเลยอะนะอืม โอเค โอเค นะหมดยัง แล้วก็จะมีพวก Legendary Legendary เก้าสิบเก้าเหรอ น่าเล่นไหม ถ้าใครมีเนี่ยน่าอัพเล่นอยู่นะ กลางรับอะแน่นอยู่นะรายการอะนะฮะ โอเค นะถ้าเป็น ถ้าเป็นกองหลังเนี่ยก็ต้องเป็นตัวล่าสุดถ้าเป็นกลางรับเนี่ยก็ต้องเป็นตัว เอ ซี มิลานนะผมว่านะก็มีส่งเวอร์ชันนี้แหละที่เจียมๆมานะ แต่ว่ายืนทดแทนกันได้ไหมผมว่ายากนะนะถ้าเอาตัว เอ ซี ไปยืนกองหลัง แล้วตัวทีมชาติไปยืนกลางรับผมว่า ก็ยากอยู่นะนะซึ่ง stat มันมันไม่ค่อยไม่ค่อยอวยอะนะนะครับผมเพราะว่าตัว เอ ซี เนี่ยจ่ายบอลครองบอลได้ได้ดีนะครับผมจ่ายบอลครองบอลได้ดีซึ่งมันก็โอเคนะส่วนส่วนตัว กองหลังเนี่ยมันจ่ายบอลคือแบบแดงเลยอะนะครับผมซึ่งไม่น่าเหมาะมั้งนะก็เล่นตามตำแหน่งอย่างดีสุดนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้เป็นแล้วบ๊ายบาย let's go.